สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนรอรักเก่าประจำเดือนสิงหาคมปี หกหก นะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวกุมภ์ค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ ไม่ fix นะ เป็นการดูให้แบบทั่วไปนะคะ ถ้าอยากดูเฉพาะเจาะจงสามารถ add ไลน์มาดูส่วนตัวได้ค่ะ เดี๋ยวบอกนิดนึงเนาะสำหรับคนที่รอรักเก่าเนี่ยหมายถึงคนที่เลิกกันขาดแล้วนะคะ ถ้าคุณแค่ทะเลาะกันแนะนำให้ดูเป็นดวงทั่วไปสำหรับคนมีคู่นะ ใครที่เคยดีลกับชาวกุมภ์นะคะ เป็นแฟนเก่ากันเนี่ยเข้ามาส่องได้นะ แล้วก็หน้าไพ่สลับข้างกันได้ปรับเอาเองได้เลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณกุมภ์ค่ะ กองที่สองนะคะ ตัวตนของคนรักเก่า ตรงกลางเป็นบทสรุปนะ ท้ายสำรับนะคะไพ่ Judgment กลับหัว ช่วงนี้นะคะอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนอกจากเหตุการณ์ที่ต้องเลิกลากับคนรักเก่านะคะ ยังไม่ได้เคลียร์ใจเลย แล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกด้วย แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่ไม่ balance อยู่ แล้วก็คุณน่ะมีปมที่อยากจะเคลียร์กับเขาด้วยค่ะ รอการเคลียร์อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานคุณเลย คุณได้สิบเหรียญกลับหัวมาใบแรกนะคะ มีสองดาบ Devil ด้วยแล้วก็มี Death เนี่ยคุณยังรู้สึกแย่อยู่นะคะ กับความสัมพันธ์เก่ากระทบกระเทือนจิตใจมาก เพราะว่าเคยฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้นะคะ หวังว่าจะได้ร่วมทางกันไปตลอดชีวิต แต่ว่ามีอันเป็นไปเนาะ คุณก็รู้สึกแย่นะคะ ช่วงนี้สองดาบนะคะ รู้สึกว่าปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้ไขอะนะ คือจะไปต่อจะ move on ไปเลยก็ยังทำไม่ได้ แต่ให้กลับไปคุยกับเขาแบบเหมือนเดิมเนี้ยก็ก็ไม่ทำอะนะคะ เป็นไปไม่ได้ Devil ก็คือความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ รุ่มร้อนนะคะ รู้สึกแย่ แล้วก็มีไพ่ Death ด้วย แต่ลึกๆในใจคุณอยาก move on นะ คุณอยากจบปัญหาตรงนี้อยากคุยกับเขาแล้วเคลียร์กันให้จบไปเลยนะคะ คุณจะได้ move on ได้แบบเต็มตัวเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเขาบ้างนะคะ ตัวแฟนเก่าเนี่ยเขาได้สามคทานะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมากับหัว มี Hermit แล้วก็มีสิบดาบ โอ้ตรงกันข้ามกันเลยอะแฟนเก่ายังคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็รอคอยนะ เขายังหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะได้กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ อยากจะประสานรอยร้าวระหว่างคุณสองคน ความรักของคุณเนี่ยเปรียบเสมือน The Tower ที่มันพังไปแล้ว การที่ The Tower ขึ้นมากับหัวในตำแหน่งของเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาอยากจะรื้อฟื้นความรักที่มันพังไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่กล้าที่จะกลับมาง้อนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องคิดแล้วก็อยู่กับตัวเอง สิบดาบเขาก็อยากจบปัญหาเหมือนกันค่ะ แต่การจบปัญหาของเขาหมายถึงจบแล้วคืนดีกัน แต่ของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าอยากจบแล้วก็คือเคลียร์ไปเลยนะคะ ตอนนี้มันยัง contrast กันอยู่นะ มองว่าน่าจะต้องให้เวลากันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คิดใหม่ว่าจะเอายังไงดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันค่ะ มีเด็กถือเหรียญนะคะ ยังมีคนที่คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ในแง่ดี ไฮโลฟอน การปรับปรุงตัวเอง ทำให้ตัวเองเป็นคนรักที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีคิงถือดาบกลับหัว ความลังเลใจยังตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไพ่ Ace of Wands ที่ขึ้นมากลับหัวก็คือไฟรักที่มันยังมอดอยู่ มันยังจุดไม่ติดนะคะ มันยังกลับมาคืนดีมาประสานรอยร้าวระหว่างกันและกันไม่ได้ ต้องให้เวลาก่อน เอ่อ อย่างตัวคุณมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะยังโกรธไม่สบายใจอย่างมาก คุณก็เลยคิดว่าไม่อยากจะกลับไปคืนดี แต่ไม่แน่ในอนาคตนะคะ ถ้าเขาทำตัวดีขึ้นจริงๆ คุณอาจจะใจอ่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็รอดูกันไปนะ แต่เดือนนี้ก็น่าจะอยู่ใครอยู่มันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยค่ะ โอ้มาใบแรกก็ Region Factor เลยนะคะ Region Factor นี่มันหมายถึง พลังงานของ Twin Flame อะ คู่เวรคู่กรรมนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะมีปัญหากันนะคะ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์ แต่ถ้าข้ามผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ ถ้าให้อภัยกันได้ก็ไปต่อได้ Very soon กับ Honeymoon ก็หมายถึงว่าเร็วๆนี้แหละ มีโอกาสจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ หรืออย่างน้อยก็คือกลับมาปรับความเข้าใจ ได้รับความยุติธรรม ได้รับคำขอโทษในแบบที่คุณต้องการนะคะ ให้เวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้มันยังมีอุปสรรคขวางอยู่นะคะ เอ่อ น่าจะมาจากฝ่ายแฟนคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะ จาก Angel Answer เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการอ่านดวงสำหรับดวงรายวันนะคะ เมย์อาจจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ ดวงที่มาในคลิปเดียวเลย ไม่ได้แยก สิบสอง ราศีนะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ คือไม่อยากลงคลิปเยอะจนเกินไป เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อช่องนะคะ อ่า กูรูเขาบอกมาว่าถ้าคลิปในแต่ละวันลงเยอะมากเกินไป มันจะทำให้จำนวนผู้ชมเนี่ยเข้าถึงเราได้น้อยลงอีกนะ ดังนั้นเดี๋ยวเมย์จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ การลงคลิป รบกวนเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะคะ ค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ มี compromise มี trust แล้วก็ romance ไพ่ดีหมดเลยนะ ก็ถ้ายังมีใจต่อกันนะคะ ยังไม่ได้แบบรู้สึกแย่ขนาดว่าต่อกันไม่ติดเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะตกลงปรงใจกันได้อยู่นะคะ ในอนาคต เพราะว่าตัวเขาเองก็มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจต่อคุณเนาะ แล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่ด้วยนะคะ พลังงานมันมาดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมย์บอกแล้วนะว่าพลังงานเนี่ย มันก็เป็นแค่สิ่งที่สนับสนุนนะคะ ดวงชะตาของคุณเท่านั้น แต่การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเจ้าชะตานะคะ คุณตัดสินใจตามหัวใจตัวเองได้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ ก็รับพลังงานบวกไปได้เลยเนาะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณชาวกุมภ์นะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้เมย์ฝากคุณกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเมเม่ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือหนึ่งแถมหนึ่งนะ ราคาเดียวนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด เอ เอ สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมีสองแบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด แปด มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ เก้าร้อย ค่ะ ครบเซต รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ